นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอเจริญพรแต่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในวันธรรมัสวนะ วันพระวันแห่งการเจริญทานศีลภาวนา ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ยังมีความศรัทธามั่นคงอยู่ในพระคุณของพระรัตนตรัย เมื่อวันพระมาถึง ในฐานะเป็นพุทธบริษัท ที่มีจิตใจมั่นคงอยู่ในพระคุณของพระรัตนตรัยดังกล่าว จึงได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ของตน ในการประพฤติปฏิบัติ ตามจารีตประเพณีระเบียบปฏิบัติ เนื่องในวันธรรมัสวนะ จึงจัดได้มีการให้ทานเจริญทานศีลภาวนาปรากฏสืบต่อไป ความที่จริงวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ญาติโยมทุกท่านตลอดถึงพระภิกษุสามเณรได้แสดงคุณสมบัติอยู่สองประการ คือหนึ่งแสดงออกซึ่งสิทธิ สองแสดงออกซึ่งหน้าที่ของตนของตน สิทธิในฐานะเป็นพุทธบริษัท มีความชอบธรรมในอันที่จะศึกษาปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเสมอหน้ากัน แต่เมื่อสิทธิเหล่านั้นต่างคนต่างมี ก็ก้าวมาสู่ถึงหน้าที่ เมื่อพูดถึงหน้าที่ก็ต้องเกี่ยวโยงไปถึงสิทธิ เมื่อพูดถึงสิทธิก็ต้องเกี่ยวโยงมาถึงหน้าที่ของแต่ละบุคคล เพราะในทางพระพุทธศาสนานี้จึงมีวินัยกำหนดหน้าที่ของพระ ของเณรของญาติโยมบาสกอุบาสิกา เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดสิทธิ ตามหน้าที่ที่ตนจะพึงมีดังกล่าว จึงเรารวมเรียกกันว่าสิทธิและหน้าที่ พุทธบริษัททุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรญาติโยมบาสกอุบาสิกา ก็มีสิทธิ์ในอันที่จะศึกษาปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างเสมอหน้ากัน หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกก็ดี หรือคำสอนที่อื่นใดที่พระอรรถกถาจารย์อธิบายหลักธรรมคำสอนนั้นก็ดี ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าเขาไม่มีคำว่าสงวนลิขสิทธิ์ แต่เมื่อผู้คนทั้งหลายในการปัจจุบัน ได้ไปหยิบเอาเนื้อหาสาระ หลักธรรมคำสอนในพระไตรปิฎกก็ดีหรือในพระอรรถกถาจารย์อธิบายธรรมก็ดี เมื่อมาเขียนเป็นหนังสือเล่มเป็นเล่มขึ้นมา ก็ใช้คำว่า สงวนลิขสิทธิ์ นี่คือความต่างระหว่างหน้าที่และสิทธิของบุคคล พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่สงวนลิขสิทธิ์หลักธรรมคำสอนของพระองค์ จึงทำให้คำสอนนี้แผ่กระจายขยายไปแก่บุคคลทุกหมู่เหล่า แต่เมื่อมีบุคคลเกิดกิเลสหนาตาร้อนขึ้นมา ไปหยิบเอาเนื้อหาสาระหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเขียน เขียนก็คล้ายกับลอกแบบนั่นเองแต่ว่าลอกเสร็จแล้ว เจือปนไปด้วยคำอธิบายของตนอันเป็นคำอธิบายของปุถุชนคนธรรมดา แล้วเขียนไว้ที่หน้าปกว่าสงวนลิขสิทธิ์ อาตมาเคยถามหลายคนที่เขียนหนังสือเช่นนั้นว่าทำไม จึงเอาหลักคำคำสอนของพระพุทธเจ้า มาสงวนลิขสิทธิ์ เพราะว่านั่นเป็นคำสอนสากล นั่นเป็นคำสอนที่ เป็นสมบัติของมวลหมู่มนุษย์ทุกหมู่เหล่า ฉะไหนจึงไปลอกไปเรียนแบบแล้วมาสงวนลิขสิทธิ์เสีย คนเหล่านั้นตอบว่าเพื่อจะได้กำไรเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัวต่อไป นี่คือความฉ้อฉลใน คำสอนของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นกับหนูนักปราชญ์ที่เต็มไปด้วยกิเลสหนาตาร้อนต่างๆเพราะญาติโยมทุกคนเรามีสิทธิ์ที่จะศึกษาปฏิบัติหลักธรรมคำสอนนี้ก็จริง แต่ขอให้ใคร่ครวญดีเถิดดีให้ดีเถิดว่านี่คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่กำหนดเฉพาะว่าบุคคลตัวตนเราเขาแต่กำหนดว่าคำสอนนี้ จะต้องเป็นประโยชน์และความสุขแก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งเป็นเสมือนบุคคลที่จะต้องนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นโดยหลักธรรมคำสอน ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงวางเอาไว้แล้ว เมื่อเราเห็นสิทธิของบุคคลจึงก้าวล้ำ มนุษย์ในประเทศไหนก็ตาม ที่ชอบพูดว่าสิทธิแต่มักจะใช้สิทธิเหล่านั้น ไปก้าวก่ายไปแสวงหาผลประโยชน์อยู่ร่ำไป โลกที่มีแต่ความวุ่นวายไม่ว่าในวัดหรือในบ้านของญาติโยม ขอให้ท่านใคร่ครวญดีดูให้ดีเถิดว่านั้นเพราะการใช้สิทธิ ที่เต็มไปด้วยความตะกรักอยากได้เห็นแก่ตัว จึงการจึงก่อให้เกิดการใช้สิทธินั้น เป็นบ่อเกิดแห่งความขัดแย้งเป็นบ่อเกิดแห่งความ ทุกข์เป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะอยู่ร่ำไปเพราะแต่ละคนใช้สิทธิอย่างมีกิเลสหนาตาร้อนเป็นตัวกำกับ เมื่อมีสิทธิทำหน้าที่ก็กลายเป็นหน้าที่ที่เห็นแก่ตัวเป็นหน้าที่ที่เห็นแก่ได้เป็นหน้าที่ที่หวังประโยชน์ส่วนตนส่วนบุคคลกลุ่มบุคคลคณะ จึงทำให้สิทธิหน้าที่ของบุคคลเหล่านั้นกลับกลายเป็นการล่วงล้ำสิทธิและหน้าที่ของคนอื่นอยู่ร่ำไป ด้วยเหตุดังกล่าวนี้โลกนี้จึงสารวนอยู่กับความทุกข์อยู่กับปัญหาร้อยแปดพันประการเพราะมนุษย์ ใช้สิทธิและหน้าที่ของตนนั้นดารดาษไปด้วยกิเลสตัณหาและความเห็นแก่ตัวจัด แต่ถ้าคนใดก็ตามรู้จักสิทธิหน้าที่ของตนอย่างมีขอบข่าย อย่างรู้จักความสามารถ อย่างรู้ว่านี่คือความสามารถของตนหรือความสามารถของใคร แล้วก็ดำรงตนอยู่ในฐานะที่ทำหน้าที่เพื่อให้ มากกว่าที่จะทำหน้าที่เพื่อเอาแต่ถ้าทุกคนทำหน้าที่เพื่อเอาอย่างเดียวเหมือนกับที่ยกตัวอย่างว่าเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นผลประโยชน์แก่ตน อย่างนี้ใช้สิทธิเพื่อเอา แล้วจะก่อให้เกิดปัญหาต่อไปว่า มาตีหลักธรรมคำสอนเนื้อหาสาระนั้น ไปคนละเรื่องคนละราวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเกิดปัญหาบ่อยๆและก็จะใช้ผลประโยชน์เหล่านั้นมาเพื่อประโยชน์ของตนกลุ่มคณะบุคคลแห่งตนเท่านั้น เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงสอนว่าปรมัตถประโยชน์ คือทำหน้าที่เพื่อประโยชน์และความสุขแก่คนอื่น ถือว่าเป็นบารมีในระดับขั้นที่สามนอกจากบารมีเบื้องต้นอุปปารมีเบื้องกลางและปรมัตถปารมีเบื้องปลาย ถ้าทุกคนทำประโยชน์และความสุขแก่คนอื่นจึงชื่อว่าบุคคลเหล่านั้นมีหน้าที่เพื่อให้ สามีภรรยาคู่ใดก็ตามที่อยู่กันอย่างมีความสุขขอให้ท่านลองใคร่ครวญดูเถิดว่าสามีภรรยาคู่นั้นอยู่เพื่อจะให้ ซึ่งกันและกัน สามีก็จะให้เกียรติให้สิทธิให้ทุกอย่างแก่ภรรยาของตนตามที่ตัวเองมีหน้าที่ ภรรยาก็ให้สิทธิให้เกียรติให้ผลประโยชน์แก่สามีของตนตามหน้าที่ที่ตนมีอยู่ สังคมนี้ถ้ามนุษย์ช่วยกันให้มากกว่าช่วยกันได้ ก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพราะอะไรเพราะต่างคนมีหน้าที่เพื่อปรมัตถประโยชน์เป็นที่ตั้ง ญาติโยมมาวัดในญาติโยมลองใคร่ครวญดูเถิดว่าโยมมีสิทธิมาวัดแล้วทำหน้าที่ ในฐานะเป็นพุทธบริษัทเอาทานมาวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์ทั้งหมด เป็นสิทธิที่ญาติโยมที่พึงกระทำและเป็นหน้าที่ แต่ว่าหน้าที่ที่ญาติโยมทำนั้นรู้ขอบข่ายว่านี้คือเอาทานมาวางไว้ ประกาศให้คณะสงฆ์และเทวดามนุษย์ทั้งหลายรู้ว่าฉันถวายเป็นสังฆทาน เป็นหน้าที่ที่ญาติโยมกระทำพระก็ทำหน้าที่ในฐานะเป็นพระไม่ล่วงล้ำสิทธิของกันและกัน โยมก็ทำเป็นปรมัตถประโยชน์ทานคือให้กับบุคคลทั่วไป ให้กับพระสงฆ์ทั่วไปไม่จำเพาะเจาะจงพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดหรือสามเณรรูปหนึ่งรูปใด ทานนั้นที่เหลือโยมเอามาเลี้ยงเอามาทานกัน รวมวงกันทานระหว่างพี่น้องลูกหลานญาติมิตรเพื่อนฝูง ขอให้ญาติโยมลองใคร่ครวญดูเถิดว่านั่นคือปรมัตถประโยชน์ทั้งสิ้น ได้ตั้งแก่ตัวเองให้ตั้งแก่คนอื่นควบคู่กันไป จิตใจที่ประกอบด้วยปรมัตถประโยชน์นั้นถือว่าเป็นจิตใจที่มีเป้าหมาย เป็นจิตใจที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในทางพระพุทธศาสนานี้ แต่ถ้าทุกคนมีความเห็นแก่ตัวแก่ได้ เหมือนหลายคนมีศรัทธาวิปริต เชื่อหรือปฏิบัติตามที่มีข่าวเล่าลือกันว่าอย่างเช่นญาติโยมไปวัดนี่ก็เหมือนกัน ไปวัดอย่างศรัทธาวิปริตก็มากมาย อย่างเช่นว่าเขาอุปโลกหลวงพ่อรูปใดรูปหนึ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ช่วยกันเชียร์ช่วยกันโฆษณาจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงก็ไม่รู้ แต่ว่าเวลาญาติโยมไปนี่จะล่องล้ำสิทธิและหน้าที่ของความเป็นพุทธบริษัททันที เอาทานไปถวายแก่พระรูปนั้นใครเตะต้องไม่ได้ อย่างนี้แสดงว่าโยมไม่มีปรมัตถประโยชน์อยู่ในจิตวิญญาณของความเป็นพุทธบริษัทเลย เพราะประโยชน์อันสูงสุดที่จะพึงมีคือเกิดขึ้นด้วยจิตใจอันประกอบด้วยคุณธรรมเราจะต้องสร้างปรมัตถปรมัตถประโยชน์ ให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตจิตใจของเราแล้วเราจะกลายเป็นผู้สว่าง เป็นสู้เบิกบานจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จิตใจชื่นบานเพราะไม่เกี่ยวพันเกี่ยวโยงไม่ผูกมัด รัดรึงด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเป็นเครื่องกลางกั้น ความเจริญพัฒนาจิตของตนของตน นี่ก็เป็นหน้าที่และสิทธิที่ญาติโยมพึงประพฤติปฏิบัติ ในการปกครองของชาติของบ้านเมืองเราพูดกันอยู่บ่อยว่า เป็นประชาธิปไตย มีสิทธิที่จะพูดมีสิทธิที่จะทำมีสิทธิที่จะเขียนมีสิทธิที่จะรับรู้ญาติโยมก็รู้ กันเป็นอย่างดีแต่ว่าสิทธิเหล่านั้นบางทีมันไม่เป็นปรมัตถประโยชน์โดยหน้าที่เลย มีแต่การแข่งแย่งชิงดีหึงสาริษยาเบียดเบียนฉ้อโกงกันโดยประการต่างๆจนกลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่าขอบข่ายของความเป็นผู้มีสิทธิหน้าที่นั้นของตนอยู่ตรงไหนอย่างไร เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาตาร้อนเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ไม่เคยคิดจะเห็นแก่ให้ด้วยความเป็นปรมัตถประโยชน์เลยแล้วความสุขจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ระหว่างวัดกับญาติโยมนี่ก็เหมือนกัน วัดก็มีสิทธิหน้าที่ โยมก็มีสิทธิหน้าที่เกี่ยวกับวัดวาราม แต่ถ้าต่างฝ่ายต่างก้าวล้ำไม่ได้แสดงผลว่าหน้าที่นี้เป็นประโยชน์ของกันและกัน ที่จะให้ความสุขของกันและกันวัดกับบ้านก็จะมีแต่ความขัดแย้งอยู่ร่ำไป หาความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ เพราะท่านทั้งหลายที่มาวัด ขอให้มาอย่างมีสิทธิ และขอให้ทำหน้าที่เพื่อเป็นปรมัตถประโยชน์ ก็จะกลายเป็นจิตที่เบิกบานแจ่มใสร่าเริง ไม่รู้สึกติดขวางขัดขวางด้วยบุคคลหรือสิ่งของเหล่านั้น ทำด้วยความสบายอกสบายใจเหมือนกับการถวายสังฆทานดังที่กล่าวมาแล้ว ถวายเพื่อเป็นปรมัตถประโยชน์แก่สงฆ์ ไม่จำเพาะเจาะจงพระภิกษุสามเณรรูปหนึ่งรูปใด ฉันเสร็จแล้วก็พระฉันเสร็จแล้วก็มีแต่ความชื่นใจว่า วันนี้พระฉันหรือพระไม่ได้ฉันก็ฉันถวายเป็นปรมัตถประโยชน์แล้ว เมื่อได้อาหารสิ่งนั้นกลับมา ก็มาร่วมกันทานในระหว่าง อยู่หมู่มิตรญาติพี่น้องทั้งหลาย โดยไม่รู้สึกกระนีขี้เหนียวในทานที่กำลังจะบริโภคร่วมกันนั้นเลย โยมดูสินั่นคือจิตใจอันสูงส่งที่ได้รับการพัฒนาเป็นหน้าที่ ที่ทำให้เป็นปรมัตถประโยชน์โดยแท้ เพราะนั้นเป็นการมาเพื่อส่งเสริมจิตใจของตนของตน ให้ทำหน้าที่ประเภทปรมัตถปารมี เกิดขึ้นในจิตในจิตวิญญาณของตนได้ก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ต่อไปสำหรับพุทธบริษัทผู้ขวักไขว่ในธรรมทั้งหลาย วันนี้ขอเจริญพรญาติโยมไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกัน ทุกคนทุกท่านเทอญ